ยารักษาคำแนะนำของแพทย์หรือสิ่งใดก็ตามที่มีประโยชน์ในการรักษาจะไม่เกิดผลถ้าหากไม่สอดคล้องกับการกำหนดของพระองค์บิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาห์ขอทักทายพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทุกท่านด้วยกับคำทักทายของชาวสวรรค์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นใครๆก็ต้องรู้จักโรงพยาบาลใครๆก็ต้องมีประสบการณ์การเข้าโรงพยาบาลหรือการเจ็บป่วยล้มป่วยดุอาต่อไปนี้เป็นดุอาที่ใช้ในการรักษาตัวเองใช้ในการรักษาผู้อื่นเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยได้ใช้ดุอาบทนี้อ่านในขณะที่ท่านได้ล้มป่วยและได้เคยอ่านให้กับคนในครอบครัวของท่านและอ่านให้กับผู้ป่วยที่ท่านไปเยี่ยมนี่คือแบบอย่างของท่านนบีครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานว่าท่านได้วางมือขวาของท่านบริเวณร่างกายที่เกิดอาการเจ็บป่วยหรือเจ็บปวดดุอาบทนี้ก็คืออัลลอฮุมมะร็อบบันนาซิอัซฮิบิลบะสวัชฟิอันตัชชาฟีลาชิฟาอะอิลลาชิฟาอุกะชิฟาอันลายุกาดิรุซะกมาหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมมีความหมายว่าอัลลอฮุมมะร็อบบันนาซีอัลลอฮุมมะแปลว่าโอ้อัลลอฮ์ร็อบบันนาซีพระผู้เป็นเจ้าแห่งมวลมนุษย์และวิชาการอธิบายว่าอัลคอลิกุพระผู้ทรงสร้างมนุษย์อัลรอซากุพระผู้ทรงให้ปัจจัยยังชีพอัซฮิบิลบะสโปรดทรงขจัดโรคภัยออกไปด้วยเถิดอันตัชชาฟีอิชฟีอันตัชชาฟีโปรดทรงรักษาด้วยเถิดพระองค์คือพระผู้ทรงรักษาหมายความว่านักวิชาการอธิบายว่าเราวิงวอนขอครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อการหายป่วยของเราเองหรือบางทีเราวิงวอนขอเพื่อให้พี่น้องของเราหายป่วยการขอดุอาให้กับผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าสิ่งที่ดีกว่าก็คือเราขอให้เราได้หายเองเราขอต่ออัลลอฮ์เองนะครับแล้วก็เราไม่สมควรที่จะไปขอผู้อื่นให้เขารักษาให้เราลาชิฟาอะอิลลาชิฟาอุกะไม่มีการหายใดๆนอกจากการที่พระองค์จะให้หายในอัลกุรอานพระองค์ทรงตรัสว่าวะอิซามะริตุฟะฮุวะยัชฟีนเมื่อฉันล้มป่วยพระองค์ทรงให้ฉันได้หายป่วยลาชิฟาอะอิลลาชิฟาอุกะไม่มีการหายนอกจากการที่พระองค์จะทรงให้หายหมายความว่ายารักษาคำแนะนำของแพทย์หรือสิ่งใดก็ตามที่มีประโยชน์ในการรักษาจะไม่เกิดผลถ้าหากไม่สอดคล้องกับการกำหนดของพระองค์แต่การกำหนดของพระองค์นั้นตามหลักการศรัทธาตามหลักการศรัทธาของชาวมุสลิมก็คือเต็มไปด้วยเหตุผลต่างๆพระองค์ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความยุติธรรมนะครับ
لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك.